มาค่ะเชิญค่ะ
อยู่ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูจิตอาสาทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทั่วโลกทุกท่านค่ะ ชื่ออุษาบุตรพรหมค่ะอายุ52ปี อยู่อาศัยอยู่กรุงเทพค่ะ กำลังศึกษาอริยปัญญาตรีหลักสูตร7ปี สถาบันวิชชารามค่ะ รหัสนักศึกษา6495ค่ะ จบแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่1ค่ะ6เดือน ค่ะวันนี้มาส่งการบ้านค่ะ เรื่อง หนูจะเลื่อนขึ้นชั้นไหนคะ
<laughs> ชั้นไหนเนาะชั้นหนึ่งหรือชั้นสองเนาะ
เขาไปสันติอโศกเจอดร.เฉงอยู่ว่าอุ๊ยเขาให้มาสอบจะไปขึ้นชั้นไหนเนาะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามดูชั้นให้ค่ะ
ค่ะ
ไปดูชั้นสอบได้เลยค่ะ
ค่ะ เรื่องความกังวลความห่วงอะค่ะเรื่องใจค่ะตอนนี้ก็ยัง คือก็ไม่อยากส่งการบ้านเพราะว่า เหมือนตัวเองยังอ่อนอยู่อะยังทำไม่สำเร็จเนี้ยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยอยากมาบอกคุณรู้เท่าไหร่
<laughs>
<laughs> อยากให้มันสำเร็จก่อนนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณว่า มีวิบากเนาะต้องไปรับผิดชอบภาระ ต้องไปทำงานทางโลกเพราะว่าลูกเขาจะต้องไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไปทำงานก็ไปช่วยงานที่บริษัทพี่ชายมันก็จะไม่ได้ดั่งใจทุกเรื่องเลยค่ะ <laughs> เราก็จะคันหัวใจทั้งวันเลย <laughs> แต่ว่าคือก็เป็นห่วงลูกอะค่ะเขาไม่รู้จะห่วงทำไมก็ไม่รู้ ห่วงลูกแหละอยากเขาให้เขามีอนาคตดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อฟังเราหรอกเราบอกว่าให้ไปสอบอันโน้นนะอันนี้นะเขาก็ไปสอบอีกอันนึงอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องรับผิดชอบที่เขาจะต้องเรียนนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายเราก็ไปทำงาน ก็ไม่เป็นไรหนูก็ เต็มใจรับวิบากเข้าใจค่ะ เพียรปฏิบัติใช้หนี้วิบากให้เสร็จสิ้นภาระทางโลกอ่ะให้เร็วที่สุด <laughs> เร่งปฏิบัติค่ะท่านอาจารย์หมอเขียวก็ได้กล่าวไว้ว่าไม่ต้องห่วงใครในโลก นี้ทุกคนเขาจะพ้นทุกข์ของเขาเองญาติพี่น้องเขาก็จะมีวิบากของเขา ลูกก็มีวิบากของลูกเราก็มีวิบากกรรมของเราที่ต้องทำ ไม่ต้องห่วงใครทำตัวเองให้พ้นทุกข์ก่อน <laughs> ท่านอาจารย์กล่าวทำตัวเองให้พ้นทุกข์ก่อน ค่ะก็พยายามเพียรปฏิบัติทำตัวเองให้พ้นทุกข์ค่ะ ก็วางใจได้ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็ใจก็ไม่ได้ทุกข์อะไรมากมายอะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีธรรมะอาจารย์หมอเขียวคงลาออกจากบริษัทไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ลูกมันวุ่นวาย มันวุ่นวายมันอะไรเยอะแยะเลย
ค่ะ
พอกลับไปทบทวนธรรมะอาจารย์หมอเขียวเราก็เย็นขึ้นค่ะใจเราก็เย็น วางใจได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อน เยอะค่ะ เป็นเรื่องใจล้วนๆ <laughs> เรื่อง
ค่ะ
ไม่มีอะไรพอจริงๆแล้วอุ้ยอินทรีย์ของเราไอเนี่ยคิดว่าเราแก่งแล้วค่ะคุณรู้แต่มันยังอ่อนมากเลยค่ะยังต้องฝึกฝนอีกเยอะ
อืม
<laughs> ยังต้องฝึกฝนอีกเยอะเลยหนู ค่ะ
รู้ตัวเรารู้ตัวเนี่ยเราประมาณตัวเองเราเนี่ย ได้นี่ดีแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะถ้าเรายังไม่ได้เก่งแต่เราบอกว่าเราเก่งเนี่ยมันอันตราย แต่ว่านี่เราอ่อนน้อมถ่อมตนว่าเรายังไม่เก่งนะ เราก็ภาคเพียรทำต่อไปด้วยใจที่เป็นสุขเท่านั้นเอง
บางทีเขา
แต่
ก็สออยากรู้ว่าเราเป็นอะไรเราทำอะไรเราถึงไม่บอกเขาเราก็บอกว่า ก็ไม่รู้จะบอกว่าอะไรพอบอกไปแล้วก็ไม่มีใครสนใจอะไรหรอกแม้แต่ญาติแม้แต่พี่ชายแม้แต่อะไรอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่ลูก มันดีนะสิ่งที่แม่ทำน่ะมันดีมากเลยแต่หนูทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยพอเราเจอคำนี้เราก็ไม่อยากจะบอกกับใครไง แนวทางนี้มันดีเรารู้แล้วแหละว่ามันดีแต่เราเหมือนอินทรีย์เรามันอ่อนเวลาไปพูดกับใครมันก็เหมือน เขาก็ไม่ได้เชิงต่อต้านหรืออะไรหรอกแต่ว่า เขาก็จะไม่ไอ้นี่กับเรา
ให้เราคิดอาอุตสาห์ต้องตั้งจิตคิดใหม่อยู่นะคะตรงที่ว่า บางครั้งเนี่ยคือถ้าเราตัดรอบไปเลยเนี่ยบางทีถ้าประมาณใหม่เนี่ยมันอาจจะเหมาะในการที่เราจะพูดอยู่ก็ได้ตอนที่เขาอยากรู้นะคะ
ค่ะ
ตอนที่เขาอยากรู้แล้วพอเรามาประมาณตัวเองว่าเอ้เราพูดไปอินทรีย์พละเราก็อ่อนพูดไปเขาก็ไม่ฟังหรอกอย่างเงี้ยนี่คือถ้าเขา ขอเขาอยากรู้เนี่ยลองดูก็ได้นะคะลองดูลองอธิบายดูเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้ ดังนั้นน่ะมันก็จะเป็นเราดูความต้องการของเขาใช่ไหมคะ ถ้าเขาอยากรู้เนี่ยเราก็อธิบายตามภูมิความรู้ของเราที่มีนี่แหละ เท่าที่เราจะทำได้ไม่ดูถูกตัวเราเองด้วย ถ้าเราประมาณว่าพูดไปมันจะเป็นประโยชน์มากกว่า แต่ถ้าเราแตะคือเริ่มพูดไปแล้ว มันมีปฏิกิริยาที่ต้าน เราก็หยุดก็เท่านั้นเอง แล้วก็ประมาณใหม่แล้วก็หยุดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการให้โอกาสเราที่จะอธิบาย ขณะเดียวกันก็ให้โอกาสท่านได้รับฟังด้วย แต่ก็ต้องใช้การประมาณซึ่งคนที่จะประมาณดีที่สุดก็คืออาวุสานั่นแหละ เพราะจะรู้ใจกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะท้ายในวันนี้นะคะ ป้ามนผ่องทานธรรมค่ะ เชิญป้ามนค่ะ